คือถ้าจะพูดถึงที่มานีมน่มันมานานมากค่ะก็ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะคะค่ะนักศึกษาตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินท์ค่ะสยู <ทำ S 1> ่ภาควิชาเคมีแล้วก็ปีสี่นี่ทุกคนจะต้องเรียนวิชาโครงงานทางเคมีนะคะก็เลยต้องหาอาจารย์ที่จะร่วมเป็นที่ปรึกษาให้เราในการท,ทําวิจัยก็ได้ไปติดต่ออาจารย์พิเชษนะคะตอนนี้นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลาคลนครินท์ค่ะ ก็ทราบว่าอาจารย์ก็มีความสนใจในการทําศึกษาสารที่อยู่ในมังคุดนะคะก็ได้เข้าไปเรียนคุยกับอาจารย์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่มังคุดอยู่ใกล้ๆตัวนี่เองนะคะคก็เลยเรียนอาจารย์เลยว่าขอทําวิจัยด้วยนะคะก็สาเหตุที่ทำไมถึงเลือกตัวนี้ด้วยนะคะก็ได้คุยกับอาจารย์เพราะแน่น,นอนอาจารย์เป็นที่ศึกษาอาจารย์ก็ที่ไว้เราฟังเนื่องจากเราเพิ่งเริ่มฝึกการทาวิจัยก็เริ่มต้นมาจากว่าโดยทั่วไปเวลาเราทาวิจัยนี่อะค่ะ ไม่ใช่เราคิดิว่าจะทําวิจัยโดยที่ไม่มีเป้าหมายนะคะอันนี้ก็มีเป้าหมายเนื่องจากว่ามีการมีรุงเขียวนะคะซึ่งเป็นนักการอยู่ที่ภาควิชานะคะท่านเป็นหมอชาบาหมอบ้บนเรียกว่าหมอชาวบ้านด้วยนะคะก็เคยคุยให้ฟังว่ามังคุดเนี่ยเขาจะเอาเปลือกมันะ,ะฝนแล้วก็ทาแก้แผลหนองได้นะคะรักษาแผลหนองได้นอกจากที่ ลุงเขียวได้แนะนําแล้วในดํลาเขาก็ว่าไว้อย่างนี้เหมือนกันนะคะก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะเป็นจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นจริงแล้วเนี่ยในมังคุดนี่มีอะไรที่เป็นตัวที่ทําให้รักษาแผลหนองไดนะะ้นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยค่ะก็จะทําวิจัยมาออตอนที่เราทำาั้นเราก็ได้ทําในส่วนของเปลือกมังคุดนะคะได้สารมา ที่เรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะคือปกตินี้ถ้าเราเอาสารจากมังคุดมานี down, ่ในมังคุดนี่สารจะอาจจะเป็นร้อยตัวก็ได้นะคะพืชอื่นก็เช่นเดียวกันมีเยอะมากเลยนี่เราก็สกัดได้ในเบื้องต้นเนื่องจากว่าเป็นแค่โปรเจกต์เล็กๆตอนนั้นเราก็สกัดสารได้มาประมาณ5 6สารแล้วล่ะค่ะนะคะในเปลือกนะนั่นคือทําแค่ช่วงระยะสั้นค่ะพอต่อมาเรียนต่อนะคะระดับปริญญาโทก็ต้องการศึกษาลึกขึ้นไปว่า ลึกลงไปว่าข้างในนี่มีอะไรอีกเราก็ทําเพิ่มเติมมากขึ้นตอนนี้ได้สารมาประมาณ2 0สารนะคะแล้วนอกจากทําในเปลือกแล้วเรายังทาในเนื้อด้วยนะคะแล้วเราก็ทําการทดสอบต่อเนื่องเพื่อจะไปใช้ประโยชน์โดยการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพเบื <S <S ้องต้นสุดเลยก็คือเราทําการทดสอบในฤทธิ์การยับยั้งแบคทีเรียปรากฏว่าหนึ่งในบรรดาทั้งหมดนะคะซึ่งให้ชื่อว่า GM1 เนี่ยค่ะสามารถออกฤทธ ในการต้านเชื้อแบคทีเรียรได้ดีมากทีเดียวคะ่ะตัวอื่นๆก็มีผลนะคะแต่ตัวนี้นี่ดีผลได้ผลมากค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ในเรื่องการทําวิจัยนี่เราเป็นนักเคมีคะ่ะเราก็ทําในส่วนเคมีเพียงก็เลยต้องมีความร่วมมือกับทางอาจารย์หรือนักวิจัยในด้านอื่นๆนะคะก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านทีเดียวที่ได้นําสารอันนี้ไปทดสอบต่อนะคะ <ๆ S 2> <ๆ S 1> ประวัติมันก็ยาวมาอย่างที่อาจารย์หลายท่านบอกว่าเกือบจะส0ปีแล้วก็เอาไปทดสอบอย่างอื่นด้วยนะคะเช่นทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบซึ่งอาจารย์อัมภัยเป็นผู้ทดสอบให้นะคะแล้วก็ฤทธิ์ในการาต้านแอนตี้ออกซิแดนต์คือต้านอนุมูลต้านอนุมูลอิสระค่ะก็พบว่าสามารถที่จะจับอนุมูลอิสระได้ดีมากทีเดียวนะคะนอกจากนั้นก็เจอว่ามันมีฤทธิ์ในการฝาดสมาน ทีนี้กล่าวเอ่ยไปถึงที่ฤทธิ์ต้านอนุมูลสระอันดีนี่จะเห็นว่าเจ้าอนุมูลสระนี่เป็นเป็นตัวการสําคัญที่ทําให้เกิดการภาวะต่างๆในร่างกายมากเลยนะคะเขาก็บอกว่าอย่างอักเสบที่เกิดขึ้นก็ส่วนหนึ่งจะมาจากกลไกของการเกิดกระบวนการออกซิเดชันซึ่งมีอนุมูลสระเป็นตัวเป็นตัวเริ่มต้นนะคะนอกจากนี้แล้วก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิด ภาวะหลอดเลือดแข็งหลอดเลือดแดงแข็งนะคะก็จะมีส่วนมาจากนี้ด้วยนะคะ,ะเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อมันสามารถที่จะต้านอนุมูสลสระได้ก็มีโอกาสที่จะลดภาวะหลอดเลือดแข็งนะคะหรือว่าสาเหตุข,ของไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะค่ะทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อกี้ที่เอ่ยแล้วคือว่าทําในสกัดสารจากเปลือกมังคุดแล้วก็ในเนื้อนะคะในเนื้อเองก็มีสารตัว g m 1อยู่ ในฐานะเคมีก็จะทำต่อในส่วนที่เป็นเคมีแล้วก็เอาสารที่เราได้จากผลของมังคุดนี่ค่ะไปเขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสารโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้มันมีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างเช่นเปลี่ยนโครงสร้างเติม หมู่เขาเรียกว่าเป็นหมู่ฟังก์ชันต่างๆ,ๆเข้าไปในโครงสร้างของตัวเริ่มต้นของมันนะคะเช่นในจีมวันนี้เราก็เปลี่ยนนูน่นนิดเปลี่ยนนี่หน่อยแล้วก็เอาสารที่เราเปลี่ยนโครงสร้างแล้วไปทําการทดสอบต้านแบคทีเรียต้านอะไรทั้งหลายเนี่ยคะ่ะแล้วดูว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าเห็นะคะก็จะมีบางตัวที่ดีขึ้น,นะคะ่ะเชื้อแบคทีเรียก็จะเป็นเชื้อจะจะมีหลายชนิดเลยนะคะแต่ว่าเชื้อที่เรายกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆก็คือเชื้อที่ทําให้เกิดแผลหนอง น้องอะ,ค,ะค่ะที่เป็นค่ะัล้ว้น,ะนะคะชัดเจนเลย,ย,อ,ยอ๋อค่ะก็คือเจ้าตัวนี้ก็ได้เราก็ได้ลองเอาทาเป็นครีมนะคะแล้วก็ไปทําการาให้อาสาสมัครได้ทาดูนะคะอาสาสมัครที่เ,เป็นแผลเห็นนะคะเป็นแผลแล้วก็เป็นหนองไปทาก็พบว่าทําให้แผลหนองนะั้นหายได้เร็วกว่าปกติที่ปล่อยแบบไว้เฉยๆอย่างเงี้ยคะ่ะ คือเวลาราทดสอบในเซลล์นี่เราจะทดสอบเทียบกับยาปฏิชีวนะแวนโคไมซินนะคะถ้าพูดในทางวิชาการก็จะมีฤทธิ์ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะแต่ของเรานี่ได้จากธรรมชาตินะคะแล้วแวนโคไมซินก็แพงนะคะคที่ตัวเองสกัดนี่ในในสวน,นเบื้องต้นซึ่งทำมาหลายปีแล้วนะคะคก็ได้สารประมาณ20กว่าตัวแต่หลังจากนั้นนี่ก็มี ผู้สนใจเข้ามาทำเยอะแยะทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะตอนนี้เขาก็ได้สารน่าจะ3-40ตัวแล้วค่ะซึ่งเราคิดว่าเราก็คงไม่ไม่ต้องกลับไปทําตรงนั้นแต่เราเอาสิ่งที่เราได้อยู่นี่ไปทําประโยชน์ประยุกใช้ให้ให้มีประโยชน์มากขึ้นจะดีกว่า